พงหน่อย กูละปวดหัวเหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บเนอแป๊บเนอเดี๋ยวจะให้ เอา นอน อืม เอา เอาสู้ไหม อืม เอา เอา เอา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  เอา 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 อืม เอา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  เอา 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 เอาลุกลุก เต้น โอ้โห
ไม่ไม่ พอพอ
พ่อพ่อพ่อ ล่าไม่ไหว
พอ
อ่ะล่า
ไม่ไม่ เหนื่อยเหนื่อยแรง
เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ไม่
ล่ามาล่ามันล่างมันนะ ล่างไม่ไหวแล้ว ลำไม่ไหว แย่แล้ว
เราไม่ไหว ล้างมันเกรงแต่เราไม่ โอ้เราเหนื่อย
ล่างมันเก่งมันกลัว
โอ้ เราแค่เร็ว
เล่าแก้แล้ว พูดใต้ได้ด้วยเว้ยนะคนราชบุรีพูดใต้นะ
อ่ะเราอยู่ตายแล้วให้เราพูดเพื่อ
เออ เออเออ
โอ
เออ้พูดใต้เอามีพูดใต้ดิเอาเอาพูดใต้คุยกับเขาหน่อยดิ เอาเร็วดิ พูดใต้ดิ
แล้วถึงแล้วถึงเดี๋ยวไอ้ไอ้ก็ทำอะไรที่บ้านให้เลย ฮะ
ไม่
ไม่ต้องเลยใช่ไหม แล้ววันนี้มาทำอะไร
อืม
แล้วมันตรงไรว่ามันรู้พันปลื้อมันวิ่งดีกล้าเนี่ย
มันเวียนกรรมแล้วมั้งไง
มันไม่ยอมมาอาจารย์ หัวอาจารย์มาอยู่แล้วมันจะทำพันปลื้อ มันมา
เดี๋ยวก็ให้เอง
จะให้
เดี๋ยวก็ให้เอง
อาจารย์ดูว่า
อืมก็ปลุกแล้วเนี่ยเออ
ฮะ
ผ่านบุญ
อันบน
เออเขามีองค์พันเขามีร่างพันบุญอยู่เนี่ยเขาไม่เขาเป็นคนคือเอาง่ายๆว่าร่างไม่ใช่คนใต้ แต่ว่าเนี่ยที่ลงมาเนี่ยคือคนใต้ มันน่าจะเป็นผีประชาชนเขาเราไม่รู้ว่าใคร นั่นแหละเออญาติโกโหติกาทางสายเลือดทางต่างๆรู้ในการเกิดนะนะ เออดันมารู้ตอนแก่คลิปหายแล้วเอานะอ่าค่อยๆถอยไปเดี๋ยวก็หายไปไป ไปไปไป ปล่อยโอ้ยตายแล้วโอ้ยกู อืม อืมเอาไม้ออกมานี่ดุน ดื้อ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 เอางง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 ไปทำไมมาไปหายแล้ว มันจะหายเองแหมนี่ก็เสพติดการดนตรีแล้วเกินเชิญ ไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะ โอเคจ้า แล้วก็ธรรมดามันโรคแก่แล้วอะจะเอาให้เหมือนสาวๆก็ไม่ได้ ไม่มีแล้วอยากจะโดนตีเอาไหมล่ะ อืม